สวัสดีครับ มาพบกับผมสหายอินทรชิต วันนี้ผมพาพี่น้องมาชมที่ดินแปลงด้านหลังนะครับ เป็นที่นานะครับของท่านผู้การนะครับ ก็ตามสูตรครับ ผมก็มีโครงการที่ดินของผมนะครับ ผู้การก็มีโครงการที่ดินของท่านนะครับ แต่มากกว่าผมเนี่ยเป็นร้อยเท่าเลยนะครับ แล้วตัวผมก็เป็นลูกน้องของท่านผู้การนะครับ ก็โดนใช้อีกแล้วครับ โดนใช้อีกแล้ว ใช้ให้มาช่วยรีวิวที่ดินของท่านหน่อยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็มีเบอร์โทรของท่านผู้การไพฑูรย์นะครับ ไปดูกันว่า เขาเขียนว่าอะไรไป ด้านหน้าแปลงนะครับจะมีป้ายติดเอาไว้นะครับ เขียนว่ามันนีอินนะครับ ขายด่วนถูกมากๆ4ไร่3งาน 23 ตารางวา สนใจติดต่อเบอร์โทร 081 173 7619 นะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสะเดาอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ประกาศขายที่ดิน 4 ไร่ 3 งาน 23 ตารางวาในราคา 760,000 บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกอยู่ที่ไร่ละ 170,000 เท่านั้นนะครับ ที่ดินด้านหลังก็จะเป็น ที่นานะครับ แปลงใหญ่นะครับ ซึ่งแปลงข้างเคียงเนี่ยก็เป็นพื้นที่จัดสรรแบ่งล็อกกันหมดแล้วนะครับ ระบบน้ำไฟฟ้าเนี่ยมีถึงแน่นอนนะครับ นี่ก็คือระบบน้ำประปานะครับ จะมีท่อด้านล่างเนี่ยเป็นท่อใหญ่ท่อเมนเลย แล้วก็จะมีก๊อกน้ำมีมิเตอร์แทงขึ้นมาให้นะครับ ส่วนตอนนี้ถนนคอนกรีตอ่ะก็ห่างจากจุดตรงนี้ออกไปแค่100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่รอบแปลงของท่านผู้การเนี่ยก็เป็นพื้นที่จัดสรรหมดแล้วนะครับ ก็เนี่ยทำพื้นที่จัดสรรยาวเข้าไปข้างในเลยนะครับ ฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็เป็นพื้นที่จัดสรรทั้งนั้นนะครับ แบ่งล็อกเลย แปลงนี้ก็จะทำเป็นแปลงละ1ไร่ โดยส่วนใหญ่เนี่ยราคาที่เขาขายกันรอบข้างของแปลงของท่านผู้การเนี่ยก็ขายอยู่ที่ 190,000 บาทถึง 250,000 บาท แล้วแต่ แปลงแล้วแต่จุดแล้วแต่ว่าแปลงไหนติดถนนมากน้อยเท่าไหร่นะครับ อย่างแปลงตรงโค้งเนี่ยเขาจะขายอยู่ที่ 220,000 นะครับเพราะมีถนนเนี่ยอ้อมที่ไปเลยเห็นไหมครับถนนเนี่ยโค้งเข้าไปนะครับ ซึ่งปีงบประมาณต่อไปเนี่ยถนนคอนกรีตก็จะผ่านตรงนี้แน่นอน ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเข้าออกลำบากนะครับ อีกทั้งพื้นที่แปลงนี้ก็ยังติดกับถนนใหญ่เส้นหลักที่เชื่อมต่อกับอำเภอสามชุก และก็อำเภอหนองยาไซนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เห็นเสาไฟฟ้านะครับ เห็นรถวิ่งไหมครับดำๆนั่นน่ะนั่นคือถนนเส้นหลักของอำเภอสามชุกที่เชื่อมต่อกับอำเภอหนองยาไซนะครับ ด้านข้างนี้ก็เป็นโครงการที่ดินจัดสรรนะครับเขาแบ่งเป็นแปลงนะแปลงละไร่2ไร่นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 190,000 ถึง 250,000 บาทครับเดี๋ยวผมจะขับออกไปแล้วก็จะรีวิวให้ดูว่ามันมีถนนคอนกรีตเนี่ยเข้ามาถึงไหนแล้วไปชมกัน เดี๋ยวผมจะขับพาชมนะครับว่าจากหน้าที่ดินแปลงของท่านผู้การเนี่ยจนถึงถนนคอนกรีตที่มาถึงเนี่ยมันห่างกันมากน้อยแค่ไหน นะครับ ถนนคอนกรีตเนี่ยก็จะทอดยาวเนี่ยเลยแปลงของท่านผู้การออกไปประมาณอีก100 เมตรนะครับ ก็ทำต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้ได้แกะแบบข้างๆเนี่ยออกไปแล้วเราก็จะไปต่อเข้าไปอีกนะครับ บ่อนี้ก็เพิ่งขุดนะครับ เติมน้ำนะครับไว้ใช้ พื้นที่ก็ดูสะอาดตานะครับเมื่อมีถนนคอนกรีตเข้ามีระบบไฟฟ้าน้ำประปานะครับความเจริญก็เข้ามาแน่นอนครับ กับที่ดินราคาไร่ละแค่170,000ไปปลายๆนิดๆนะครับ เมื่อท่านโทรไปตามเบอร์ที่ป้ายขึ้นไว้นะครับท่านก็บอกว่ามาจากช่องสายชิดท่านก็จะได้ส่วนลดในราคาที่ดินเนี่ย 3-5% เลยทีเดียวนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องสหายอินทรชิตนะครับแต่ถ้าท่านไม่บอกก็จะไม่ได้ส่วนลดตรงจุดนี้ก็แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมแจ้งท่านผู้การไปนะครับว่าดูคลิปจากสหายอินทรชิตมานะครับท่านก็จะได้ส่วนลดตรงนั้นไปนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ผมสายชิดสวัสดีครับ อ๋อดูทุ่งนาดิสวยงามมากเลย พระอาทิตย์ใกล้ตกวิถีชาวบ้านจริงๆครับ